รากฟันเทียมนะคะก็คือวัสดุที่มีหน้าตาคล้ายกับรากฟันนะคะทำจากไทเทเนียมนะคะ ซึ่งเป็นวัสดุที่ปลอดภัยต่อร่างกายนะคะ เราก็จะฝังเข้าไปในขากรรไกรคนไข้นะคะ เพื่อทดแทนฟันที่สูญเสียไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต่อครอบฟันขึ้นมาค่ะ เพื่อคนไข้ใช้ในการบดเคี้ยวค่ะ คนกลุ่มไหนที่เหมาะแก่การทำรากเทียมนะคะ กลุ่มแรกก็คือคนที่สูญเสียฟันธรรมชาติไปนะคะ เราก็จะฝังรากเทียมนะคะ ทดแทนฟันซี่นั้นค่ะ หรือว่าคนที่ใส่ฟันปลอมนะคะทั้งปากหรือว่าบางส่วนแล้วมีปัญหาว่าฟันปลอมเนี่ยหลวมนะคะ เราก็จะฝังรากเทียมเพื่อที่จะช่วยให้ฟันปลอมเนี่ยยึดติดแน่นขึ้นค่ะ ข้อดีของการทำรากเทียมนะคะ อย่างแรกก็คือว่าเป็นการใส่ฟันแบบติดแน่นนะคะ ก็จะช่วยทดแทนฟันที่สูญเสียไปนะคะ อย่างที่สองเนี่ยก็คือว่ามันทำให้มีฟันบดเคี้ยวมากขึ้น ช่วยทำให้ระบบการย่อยอาหารดีขึ้นนะคะ ข้อที่สามก็คือว่ามีความสะดวกสบายในการใช้นะคะ ก็คือว่าเราจะไม่รู้สึกรำคาญหรือว่ากดเจ็บเหมือนกับการใส่ฟันปลอม ข้อที่สี่นะคะก็คือช่วยส่งเสริมบุคลิกภาพที่ดีนะคะ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจในรอยยิ้ม เนื่องจากว่ารากเทียมเนี่ยก็จะคล้ายกับฟันธรรมชาตินะคะ อย่างที่ห้านะคะก็จะทดแทนการทำสะพานฟันได้ค่ะ เนื่องจากการทำสะพานฟันนะคะ เราต้องมีการกรอฟันตำแหน่งที่อยู่ข้างหน้ากับข้างหลังของช่องว่างฟันนะคะ แต่ว่าการทำรากฟันเทียมเนี่ยเราจะไม่ยุ่งกับฟันที่อยู่ข้างเคียงนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกรอฟันธรรมชาติโดยไม่จำเป็นค่ะ ขั้นตอนในการทำรากฟันเทียมนะคะ แบ่งเป็น สาม ขั้นตอนด้วยกันค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือว่าเราจะตรวจสภาพในช่องปากเพื่อประเมินการรักษานะคะ ในขั้นตอนนี้เนี่ยคนไข้ก็จะมาพบทันตแพทย์นะคะ เพื่อที่จะตรวจสภาพในช่องปากก่อนนะคะ ว่าตำแหน่งที่ถูกถอนออกไปเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะฝังรากเทียมหรือไม่นะคะ โดยจะมีการถ่ายรังสีแบบธรรมดา แล้วก็แบบสามมิติ หรือที่เรียกว่า ซี ที สแกน นะคะ เพื่อประเมินว่ามีความกว้างหรือความสูงเนี่ยเหมาะสมที่จะฝังรากเทียมหรือไม่นะคะหลังจากนั้นเนี่ยทันตแพทย์ก็จะวิเคราะห์แล้วก็วางแผนการรักษาที่เหมาะสมร่วมกับคนไข้ค่ะ ส่วน step ที่สองนะคะ เราเป็น step ฝังรากเทียมค่ะ หลังจากที่เราวางแผนการรักษาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะฝังรากเทียมลงไปที่ตำแหน่งนั้นนะคะ โดยจะเป็นผ่าตัดเล็กนะคะทำภายใต้ยาชาค่ะ พอเราฝังรากเทียมเสร็จแล้วนะคะ ก็จะนัดตัดไหมประมาณ สิบสี่ วันค่ะ แล้วก็จะเว้นทิ้งไว้ สาม เดือนนะคะ เพื่อรอให้รากเทียมเนี่ยยึดติดกับกระดูกขากรรไกรคนไข้ค่ะ ส่วน step ที่สามนะคะ ก็เป็น step พิมพ์ปากทำครอบฟันนะคะ คือหลังจากที่เราฝังไปแล้ว สาม เดือนนะคะ เราก็จะนัดคนไข้เนี่ยมาพิมพ์ปากเพื่อที่จะต่อครอบฟันเพื่อใช้ในการบดเคี้ยวอาหารค่ะ การดูแลรากฟันเทียมนะคะ ก็เหมือนกับการดูแลฟันธรรมชาตินะคะถึงแม้ว่ารากฟันเทียมเนี่ยจะไม่สามารถผุได้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นโลหะทั้งซี่ แต่ว่ารากฟันเทียมเนี่ยสามารถที่จะเป็นโรคเหงือกอักเสบได้เหมือนกับฟันธรรมชาตินะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโรคเหงือกอักเสบเนี่ยจะทำให้กระดูกรอบๆรากเทียมเนี่ยละลายนะคะ ก็จะเป็นสาเหตุทำให้รากเทียมเนี่ยติดเชื้อและโยกหลุดออกมาได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องพยายามขูดหินปูนแล้วก็ดูแลความสะอาดเหมือนกับฟันธรรมชาตินะคะ ซึ่งการดูแลก็ง่ายๆเลยค่ะ อย่างแรกก็คือแปรงฟันให้สะอาดนะคะ อย่างน้อยวันละสองครั้งนะคะ อย่างที่สองก็คือว่าแนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันนะคะ อย่างน้อยวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อทำความสะอาดบริเวณซอกฟันนะคะ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยแนะนำให้ขูดหินปูนแล้วก็พบทันตแพทย์อย่างน้อย หก เดือนครั้งหนึ่งเป็นประจำค่ะ เป็นหนึ่งคำถามที่มีคนเข้าใจผิดมากที่สุดนะคะ การรักษารากฟันนะคะ จะหมายถึงว่าคนไข้เนี่ยยังมีฟันธรรมชาติซี่นั้นอยู่นะคะ แต่ว่าอาจจะมีผุสึกหรือว่าแตกหักจนใกล้ทะลุโพรงประสาทฟันนะคะ หรือว่าทะลุโพรงประสาทฟันไปแล้ว อันนี้เราก็จะแนะนำว่าคนไข้เนี่ยรักษารากฟันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาใส่เดือยทำครอบ เพราะฉะนั้นการรักษารากฟันเนี่ยคนไข้ยังมีฟันธรรมชาติของคนไข้อยู่นะคะ แต่ว่าการทำรากฟันเทียมนะคะคนไข้เนี่ยต้องถอนฟันซี่นั้นออกไปแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทดแทนฟันซี่นั้นโดยการใส่ฟันแบบติดแน่นถาวรด้วยการฝังรากเทียมนะคะ ดังนั้นเนี่ยการทำรากฟันเทียมเนี่ยก็คือจะไม่มีฟันธรรมชาติอยู่แล้วค่ะ อายุการใช้งานของรากเทียมนะคะ ขึ้นอยู่กับการดูแลของคนไข้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราดูแลได้ดีนะคะ ก็สามารถอยู่กับเราได้ไปตลอดนะคะ ซึ่งการดูแลดีในที่นี้หมายถึงว่าแปรงฟันสะอาด ใช้ไหมขัดฟันนะคะขูดหินปูนเป็นประจำ พบทันตแพทย์ทุกๆหกเดือนค่ะ โดยที่รากฟันเทียมนะคะ จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นรากนะคะ ก็จะอยู่ในกระดูกคนไข้อยู่ใต้เหงือกนะคะ กับส่วนที่สองเนี่ยเป็นส่วนครอบฟันค่ะ ก็คือจะอยู่เหนือเหงือกขึ้นมา เป็นส่วนที่เราใช้ในการบดเคี้ยวนะคะซึ่งถ้าเราดูแลดีนะคะ ส่วนที่เป็นรากเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าส่วนที่เป็นครอบฟันเนี่ย ถ้าเราใช้ไปนานๆ เช่น ห้า ปี สิบ ปีนะคะ ก็อาจจะมีบิ่นมีสึกได้บ้าง ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของการใช้งาน ก็คือเหมือนกับฟันธรรมชาติของเรานะคะ ก็มีโอกาสบิ่นสึกได้ ถ้าตัวครอบฟันเนี่ยมันบิ่นสึกนะคะ เราก็แค่พิมพ์ปากทำครอบใหม่ ไม่ได้เป็น step ที่ยุ่งยากอะไรค่ะ แต่ในทางกลับกันนะคะ ถ้าคนไข้เนี่ยดูแลไม่ดีนะคะ หมายถึงว่าแปรงฟันไม่สะอาด ไม่ใช้ไหมขัดฟัน ไม่มาพบทันตแพทย์ ไม่ขูดหินปูนนะคะ ก็จะทำให้เป็นโรคเหงือกอักเสบได้นะคะ ก็จะทำให้กระดูกรอบๆรากเทียมเนี่ยละลาย ทำให้รากเทียมติดเชื้อ แล้วก็โยกหลุดออกมาได้ค่ะ